อยู่ปไหนเนี่ย
เป็นป หก ครับ
ปหกโอ้โห
คันนี้เลขกลมๆประมาณแสนต้นๆครับ
แสนต้นๆรถหลักหมื่นนะฮะแปลหลักแสนนะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพลัส สำหรับวันนี้นะทุกคนอย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมนะฮะลงคลิปไปว่าใครที่มีรถอะไรแปลกๆบิ๊กไบค์แบบรถหายากอะไรอย่างนี้หรือแต่งแบบโหดๆเนี่ยสามารถทักมาได้ที่ inbox แล้วผมก็ทำการเลือกนะครับพอดีวันนี้ก็เป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรช่วงรีวิวรถทางบ้านแล้วกันนะครับบอกเลยว่าวันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนจริงๆอ่ะผมชอบตั้งแต่สมัยแบบเล่นรถอะไรวะ แซด เอส อาร์ ก็คือมอไซค์คันแรกเลยนะฮะคันนี้เคยเห็นรถแบบแต่งสไตล์แนวนี้มาหลายคนแล้วแต่ว่ายังไม่เคยมีโอกาสได้เห็นชัดๆได้รีวิวเลยนะฮะซูมออกซูมออก นี่ทุกคนคันนี้ทุกคนบอกเลยว่าโอ้โหแต่งจัดเต็มมากนะฮะเต็มแบบเต็มจริงๆเต็มแบบไม่รู้จะแต่งอะไรแล้วนะฮะเอาว่าเดี๋ยวก่อนชมคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันก่อนนะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปชมภาพ insert รถสวยๆคันนี้กันเลยดีกว่านะครับไป เป็นไงทุกคนเฟี้ยวใช่ไหมล่ะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรามาพบกับเจ้าของรถคันนี้กันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ
ชื่อซันครับ
ชื่อสันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาถามกันเลยดีกว่าว่าคันนี้เป็นรุ่นอะไร
เป็นรุ่น ซูเมอร์ X ปี สองพันสิบสอง ครับ
สองพันสิบสอง แล้วอันนี้เป็นรถคันแรกเราเลยปะ
เป็นรถคันแรกเลยครับ
รถคันแรกเลยสองพันสิบสองกี่ปีแล้ววะเออประมาณแปดเกือบเก้าปีแล้วโหอันนี้ก็คือสมัยตั้งแต่แบบอยู่ปไหนเนี่ย
เป็นป หก ครับ
ปหกโอ้โหบอกเลยว่าคันนี้แต่งเต็มมากคือเราเริ่มเริ่มชอบอะไรดีกว่าในการแต่งแบบนี้
ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วครับตั้งแต่ยังไม่มีรถเลย
คือชอบแนวนี้การแต่งสไตล์แนวนี้มากเลย
ครับผม
ต้องบอกก่อนนะว่าตอนที่ผมขับ แซด เอส อาร์ เนี่ยผมพยายามจะใส่ล้อใหญ่ตอนแรกอยากแบบมีแผนจะแปลงด้วยแต่ว่างบไม่ถึงอะทุกคนก็เลยแบบขับเท่าที่มีไปก่อนนะนี่เขาเรียกว่าการแต่งสไตล์อะไรครับผม
วัยรุ่นเมกายืดเตี้ยติดพื้นครับ
ยืดเตื้อติดพื้นเป็นวัยรุ่นอเมริกาส่วนใหญ่มันจะมีพวกอะไรบิ๊กไบค์เนาะที่ขับในอุโมงค์อะไรเคยเห็นคลิปปะ
เคยเห็นนะมันจะยืดกัน
ที่แบบมันเตี้ยๆเลยเนาะเตี้ยๆแบบติดพื้นเลยซึ่งผมก็แบบเฮ้ยมันขับกันยังไงวะถ้ามีลูกระนาดสรุปพวกนั้นมันก็มีถุงลมเหมือนกันใช่ปะ
ล้อใหญ่ๆ มันจะมีแบบด้นสดกับถุงลมนะอย่างผมเนี่ยจะเป็นถุงลมเอาขึ้นลงได้แต่ถ้าสดละคือเจอลูกระนาดก็ขูดเลยฮะ
อืม อือก็เน้นเน้นจอด
คันนี้ก็เน้นจอดนะใช้งานจริงได้
เรียกได้ว่าคันนี้แบบสุดจริงนะอันนี้เราแต่งแนวนี้มานานยังครับผม
เพิ่งเริ่มได้ประมาณ สองสาม ปีครับ
สองสามปีเนาะ
ตอนแรกยังไม่เป็นสภาพนี้จะยืดนิดเดียว
ตอนแรก ตอนแรกยืดเดียว
แล้วก็ทยอยเยอะขึ้นเรื่อยๆฮะจนเป็นปัจจุบันนี้
มีเพื่อนในกลุ่มแบบทำอย่างนี้เยอะไหมครับ
มีครับมีพอมีฮะ
หลายคนคงอยากรู้แล้วว่าเฮ้ยมันแต่งถ้าแต่งแบบนี้มันแบบถามมาก่อนดีกว่าว่างบประมาณทั้งหมดเนี่ยที่คร่าวๆที่พอจำได้ แบบตีเป็นเลขแล้วเนี่ยมันอยู่ประมาณกี่บาท
คันนี้เลขกลมๆประมาณแสนต้นๆครับ
แสนต้นๆรถหลักหมื่นนะฮะแปลหลักแสนนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าคร่าวๆมีอะไรบ้างเผื่อแบบหลายๆคนที่แบบชอบแนวนี้นะฮะแล้วแบบอยากจะลองแต่งตามสามารถทำได้ที่ไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้าดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง มาดูกันก่อนดีกว่านะว่าข้างหน้าเนี่ยเราทำอะไรบ้างแน่นอนเราเห็นตรงนี้เป็นชิวอันนี้ชิวของอะไรเอ่ยคุ้นๆ
เป็นของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ครับ
เอ็ม เอส เอ็กซ์ เออใช่เออเอ็ม
มาแรปสติกเกอร์เอาอีกที
เอสเอ็กซ์ อันนี้เป็น wrap สติกเกอร์เนาะ
ครับผม
ส่วนที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคนก็คือตัวไฟหน้าเขาเรียกว่านี้ไฟโปรเจคเตอร์วงแหวนปะ
ใช่ครับอันนี้จะพิเศษหน่อยคือมีไฟยิ้ม
ไฟ daytime ข้างล่างปึ๊บอ๋อมันจะเป็นสีแดงสวยนะเนี่ยคือข้างนอกจะเป็นอันนี้จะเป็นสีแดงเหมือนตาคนอ่ะอันนี้เป็นสีแดงข้างนอกจะเป็นสีน้ำเงินสว่างไหมไฟปกติแบบขับกลางคืน
ตอนคืนจะเห็นชัดเลย
อ่ะต่อไปตรงนี้ก็จะจะเป็นหน้ากาก
อันนี้เป็นคางตรงรุ่นของซูเมอร์เลยครับตอนนี้
ของซูเมอร์ใช่ไหม
ตอนนี้ของไม่ค่อยมีแล้วเริ่มขาดตลาดแล้ว
ต่อไปไล่ลงมานะครับก็จะเป็นตัวบังโคลนบังโคลนนี้แยกกี่ชิ้นอะ
บังโคลนจะเป็นสามชิ้นครับเป็นบังโคลนของ เอ็ม เอส เอ็กซ์
แล้วก็จะมีไฟตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็มีพวกไล่น็อตอะไรต่างๆทั่วไปนะครับประมาณนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไล่ไปดูฝั่งซ้ายกันดีกว่านะครับฝั่งนี้
ครับผม
อ่ะโหไกลจังวะ <laughs> ไม่ได้ก่อน
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไล่จากด้านข้างดีกว่ามาถามเลยว่าตัวนี้ล้อแม็กของอะไร
เป็นของรถยนต์ครับผม
อันนี้ของรถยนต์เหรอ
ครับผมมาแปลงดุมใส่อีกทีครับ
อุ้ยเป็นของรถยนต์เลยเหรออันนี้ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะแล้วยางอะไรอย่างเงี้ยยางเรา
ยางก็เป็นของมอไซค์ปกติครับ
ของมอเตอร์ไซค์ปกติเพราะว่ามันจะมีความโค้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะไว้เทโค้งแล้วแม็กอย่างเงี้ยล้อหน้ากับล้อหลังนี่โดนไปเท่าไหร่ครับ
ใช่ หน้าหลังโดนประมาณ เก้าพันห้าร้อย ครับล้อเปล่าๆไม่มีดุมไม่มียาง
เก้าพันห้า อันนี้เราเป็นคนหลงรักแบบว่ารถยางใหญ่ปะหรือว่าแบบ
ชอบแนวพวกล้อโต
มันจะดูเต็มเนาะแบบเวลาวิ่งอะไรเงี้ย
ใช่ครับดูแน่น
อ่ะต่อไปชุดนี้เป็นคาร์บอนก็คือเอาชุดนี้ไปทำ
ใช่ครับ
เห็นชัดๆเลยนะฮะท่อตัวนี้เป็นท่อนะครับหลายๆคนน่าจะแบบว่าคุ้นหูคุ้นตาตัวนี้เป็นท่อของ แซด พันใช่ไหมครับ
ใช่ครับแซดพันตัวเก่าอันนี้เป็นฝั่งซ้าย
ต้น อันนี้เป็นฝั่งซ้ายเราได้มาเท่าไหร่นี่อยากรู้
พร้อมคอท่อประมาณ สามพัน สี่พัน เนี่ย
เราไปหาจากไหนหรือว่าถามตามกลุ่มหาตามเขาขายมือสองอะไรอย่างงี้ปะ
สั่งเขาทำอีกทีครับ
สั่งเขาทำ
ครับผม
ของเนี่ยเราต้องมาแปลงเข้ากับของรถเรา
ก็มาเดินให้เข้ากับตัวรถได้
อ่ะต่อไปนะครับขึ้นมานิดนึงนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเบาะตรงนี้ก็จะเป็นเบาะแต่งเนาะ
ครับผมเป็นเบาะของนอยวดาน
เป็นเบาะ อ่ะต่อไปก็จะเป็นที่จับ คนซ้อนปกตินี่นี่มีนี่มีคนซ้อนปะ
ไม่มีครับขับคนเดียวครับ
ขับคนเดียวปกติขับคนเดียวเลย
ครับผม
อืมอ่ะต่อไปนะที่เห็นหลักๆเลยนะทุกคนด้านหลังนี่คือแบบเขาเรียกว่าอะไรว่าจุดเด่นเลยนะไม่ว่าจะเป็นท่อแล้วก็ตรงนี้นะบอกเลยว่าสวยมากอันนี้เป็นล้ออันนี้ก็เป็นล้อรถยนต์เนาะ
ครับผม
ใหญ่มากยางเท่าไหร่วะอยากเห็น
ร้อยห้าสิบครับ
เห็นยางร้อยห้าสิบงี้เขาเลยอาจจะไม่ใหญ่แต่จริงๆความกว้างของแม็กมันใหญ่มากทุกคนมันเลยทำให้ยางมันดูโตมากๆแม็กรวมยางรวมดุมอะไรเงี้ยถ้าแปลงรวมอะไรพวกเนี้ย
อันนี้ถ้าพูดถึงแบบแค่ชุดหลังไอตัวที่ยื่นนะประมาณสี่หมื่น
อ่ะ สี่หมื่นนะครับโอ้โห นี่ทุกคนถ้าสมมติว่าผมยืมรถเพื่อนมาแล้วรถเพื่อนผมปุ่มเยอะขนาดนี้แล้วผมก็ขับไม่เป็นนะทุกคนมันคือปุ่มอะไรว่างอะมันเยอะแยะไปหมดเลยอะอันนี้คือแบบถามหน่อยเพราะว่าไม่มีความรู้เลยเกี่ยวกับรถแนวนี้มันคือปุ่มอะไรเยอะแยะเลยอะ
ปุ่มฝั่งซ้ายสุดเลยนะครับไฟติดตามใต้ท้องรถอันนี้เป็นสวิตช์ถุงลมครับ
อ่า อ่าถุงลม
เอาสวิตช์สตาร์ทมาแปลงใส่อีกที
หลายๆคนแบบเฮ้ยแต่มันรถมันเตี้ยขนาดนี้ก็อันนี้ผมก็มีความคิดนะรถมันเตี้ยขนาดเนี้ยแล้วแบบมันจะขับยังไงก็คือสรุปก็มีถุงลมเอาไว้ขับที่แบบว่าให้มันแบบพอขับได้อะไรอย่างงี้นะแล้วแบบ
ใช่ครับ
feel ขับมันแบบเป็นยังไงบ้างแบบ
เวลาเลี้ยวอะไรอย่างงี้ก็จะลำบากหน่อยครับเพราะรถมันยาว
ลำบากหน่อยเพราะว่ารถด้วยรถมันยาวด้วยแล้วก็มันเตี้ยด้วย
ใช่ครับ
เราเคยเลี้ยวรถขูดข้างล่างปะ
โอ้โหบ่อยเลยอะ
บ่อยเลย <laughs> เดี๋ยวเราย้ายมาดูด้านนี้ดีกว่าทุกคนด้านนี้ก็คือไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันดีกว่านะครับบอกเลยว่าด้านนี้น่าจะเยอะนะฮะอันนี้อันนี้เป็นครั้งเดิมปะ
อ่าแข้งเดิมครับ
แข้งเดิมนะฮะ
ยังไม่ได้ทำอะไร
เบรกตัวนี้เป็น Brembo
ใช่ครับ
สวยมากเขาเรียกว่าอะไรนะตัวนี้อะไรไอ้ด้วงเออด้วงด้วงต่อไปก็จะเป็นอันนี้คืออะไร
ด้วงครับปั๊มด้วง เป็นกรองอากาศครับ
ใช่ไหมเอออันนี้เอาอันนี้เป็นกองอันนี้เขาเรียกว่ากองเปลือยปะ
อันนี้เป็นหัวฉีด ใช่ครับ
อ่านี่เป็นกองเปลือยก็คือห้ามโดนน้ำ
โดนน้ำก็ดับเลย
แต่โดนน้ำก็ไปหวั่นนะอ่าแล้วก็อีกอย่างที่อยากจะถามก็คือ
ขับไม่ได้เลย
swing arm ตัวเนี้ย swing arm ตัวนี้คือแบบมันยาวมากคือนี้เราไม่เราเอาแค่เอาแค่ถุงลมลงนะไม่มีขาตั้งอะทุกคนใช่ไหม
ใช่ครับไม่มีขาตั้งอ่ะ
เออคือแบบแม่งยาวมากอันนี้คือ swing arm ของอะไรหรือแบบเป็นเฉพาะแปลงสำหรับซูเมก
อ่าเป็นงานสร้างครับสั่งเขาทำอีกทีทั้งชิ้นเลย
เป็นงานสร้างชุดนี้ได้มาเท่าไหร่ครับ swing arm ยาวขนาดนี้มันยาวเท่าไหร่อ่ะ
ยืดจากเดิมสิบแปดนิ้วครับ
สิบแปดนิ้วโอ้โหยาวมากนะอันนี้คือแพงไหมครับสั่งเขาสร้างอะไรอย่างนี้
ครับผม แพงอยู่วะชิ้นนี้จะแพงโดยเฉพาะเลย สี่พัน
สี่พัน ก็จะมีด้านนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็จะมีพวกข้างในอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบเดี๋ยวเราไล่เยอะไปเดี๋ยวมันมันจะยาวนะแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างนึงนะทุกคนบอกเลยว่าเมื่อกี้เห็นน้องเขาเปิดนะโคตรเฟี้ยวเนี่ยลองเปิดอยากเห็นภาพแบบตอนเปิดเปิดเปิดเบาะเปิดเบาะ
ได้ครับ
นี่ เป็นไฮดรอลิกเป็นไฮดรอลิกก็คือมีโช้คค้ำอยู่นี่เนาะ
ใช่ครับ
นี่แล้วแล้วหลายๆคนบอกเฮ้ยถุงลมมันอยู่ตรงไหนนี่ทุกคนมาดูตรงนี้อันนี้ก็คือถุงลมของเขาเนาะ
ใช่ครับอันนี้คือถุงลมอันนี้คือถังเก็บลม
อันนี้ใช้งานได้จริงเนาะ
ใช้ใช้งานได้จริงครับ
อ๋อตอนแรกนึกว่าเขาแบบว่าใส่เพื่อความสวยงามนะอันนี้ก็คือใช้งานได้จริงและนี่ก็จะเป็นถุงลมอ่ะเดี๋ยวแบบเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆอยากเห็นว่าวิธีการแบบกดถุงลมขึ้นเป็นยังไงเดี๋ยวลองดู นะเดี๋ยวมาดูนะว่าแบบตอนที่เราจะขับเนี่ยแล้วแบบรถมันเตี้ยขนาดนี้นะเขามีวิธีการยกยังไงอะลองทำให้ดูหน่อยครับ
ได้ครับ
ช่วย โคตรเฟี้ยวแม่งเหมือนหุ่นยนต์อะ อือหือ
เด้งโชว์เด้งโชว์
เท่ว่ะ หล่อจัดอะสักคันเปล่าระบบโช้คไฮดรอลิกอันเนี้ยพร้อมถุงลมอะไรเงี้ยเรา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 ได้มาเท่าไหร่
แค่ถุงลมนะครับพวกครบชุดเลย
ครบชุดเลย
ประมาณสองหมื่นครับ
สองหมื่น แล้วเขามีแบบว่าทำแบบเสร็จอย่างนี้ขายเลยปะ มีคนขายบ้างไหม
ก็อันนั้นก็ต้องสั่งเขาแต่ละชิ้นอีกที
อืมถ้าอ่าถ้าสมมติเราจะขายเราขายเท่าไหร่
ขายอ่ะ
ใช่เราลองเคยเคยคิดว่าหรือไม่เคย
ไม่เคยคิดจะขาย
ก็คืออยากเก็บไว้เลยแต่ละคันมันมี story เราไม่ได้ทำมาที่แป๊บเดียวแบบปั้งแบบเป็นอย่างนี้เลยเนาะ
ครับค่อยๆเติมมาเรื่อยๆ
เพราะว่าจะ อ่าใช่เพราะว่าแบบกว่าจะมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันต้องใช้เวลาแล้วแบบรถเก้าปีทุกคนแบบว่ามีความหมายมากนะฮะอืมแล้วแบบเรามีความคิดแบบจะไปบิ๊กไบค์ป่ะหรือว่าอะไรเงี้ย
เคยจะไปบิ๊กไบค์แต่รู้สึกว่าภาระเยอะเลยเล่นมินิไบค์ดีกว่า
คันนี้ก็เฟียวแล้วทุกคนน่าจะเป็นสายจอดแหละดูทรงละคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมทุกคนกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะวันนี้ก็ต้องขอบคุณ
อ่าซันครับ
เออขอบคุณน้องซันมากๆเลยนะที่มาให้ถ่ายในวันนี้นะครับก็ สำหรับวันนี้นะก็ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ